สวัสดีครับ พบกันกับช่อง TURUNMUTHU วันนี้นะครับผม Mitsubishi Xpander ได้เปิดตัวขายในเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปกดรับชมกันฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จากที่เราได้แจ้งข่าวไปว่า Mitsubishi Xpander จะเข้ามาขายในเมืองไทยนั้น นะครับ จากช่องที่ได้ทำไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ได้ทำนายราคาไปนะครับว่า ทางเพจช่องของเราได้ทำนายราคาไปว่า 939,000 บาทนะครับ แต่ปรากฏว่า Mitsubishi ได้เปิดราคามาทั้งหมดเป็น นะครับรุ่นเริ่มต้น 946,000 บาท เท่ากับว่า เราทำนายใกล้เคียงมากนะครับในเพจของในช่องของเรานะครับทำนายใกล้เคียงมาก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนตัวท็อปเนี่ยที่มีหลังคาดำจะต้องเพิ่มเงินไปถึง 966,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเราให้ข้อมูลที่ใกล้ความเป็นจริงนะครับผมมาขอยืนยันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวรถที่เปิดมาใหม่นั้นน่ะ เขาก็จะปรับปรุงในส่วนของตัวรถนะครับ แต่ถ้าใครถ้าคาดหวังเรื่องความปลอดภัย ที่ระบบจะมี Safety Sense หรือว่า ระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้าเหมือนค่ายอื่นๆนะครับ ยังไม่มานะ ขอบอกก่อนเลยว่ายังไม่มานะครับ ก็คือจะมีแค่ถุงลมนิรภัยแค่ 2 ใบเท่านั้นนะ ในเรื่องของถุงลมอุปกรณ์เบสิกมาตรฐานนะครับ ยังไม่แบบว่าจัดเต็มเหมือนพวกค่ายอื่นๆ อย่างเวลอสนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ ก็ต้องอันนี้รักใครชอบใครก็ ลองเลือกดูนะครับ สนับสนุนโดย The Fabric อยุธยา แหล่งรวมผ้าทุกชนิด ผ้าเมตร ผ้ากิโล ซับในและอุปกรณ์ผ้า และอุปกรณ์ตัดเย็บทุกชนิด แหล่งรวมงานช่างและศูนย์รวมอุปกรณ์ช่างเย็บผ้า สั่งซื้อออนไลน์โทร 0814334339 ส่วนในเรื่องรายละเอียดนะครับ ก็มาดูกันว่าตัวรถนั้นให้สเปคมาคือใครเลือกหลังคาดำจะมีแค่สีเขียวกับสีขาวนะครับที่เป็นหลังคาดำส่วนไฟหน้านะครับจะเป็นLED ทรงค้อนที่เป็นแบบทอนะครับที่เราเคยพูดกันไว้นะครับ ไม่ผิดเพี้ยนสเปคไทยนะครับผม ส่วนในเรื่องกระจังหน้าก็จะเป็นแบบรมดำนะครับพ่นสีรมดำเมทัลลิกมาให้นะครับ ไม่ได้เป็นสีเทาเหมือนตัวที่แล้วนะครับ ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ LED ให้พร้อมกับ shark fin ครีบฉลาม และไฟเบรกดวงที่ 3 LED นะครับ ส่วนล้อแม็กให้ขอบ 17 ทำหน้าปัด two-tone สีเทากับสีเงินนะครับ คอนโซลหน้านะครับบุนุ่มด้วยวัสดุ soft touch พร้อมกับมาตรวัดนะครับดิจิตอล แบบ Mitsubishi Pajero Sport นั่นเองนะฮะก็คือใกล้เคียงกันเลย ส่วนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขาก็ยกของ Mitsubishi Pajero Sport มาอย่างที่เราเคยได้นำเสนอกันไปก่อนหน้านั้นเป๊ะเลยมีระบบ Cruise Control ให้ควบคุมเครื่องเสียงควบคุมโทรศัพท์ที่พวงมาลัย ส่วนระบบแอร์นั้นก็มีระบบแอร์ดิจิตอลเหมือนเดิมพร้อมกับระบบ Comax ที่ก่อนหน้านั้นที่เวอร์ชันอินโดนีเซียได้เปิดไปแล้วนะฮะ ส่วนเครื่องเสียงเป็นแบบ Apple CarPlay เต็มระบบแล้วนะครับพร้อมบลูทูธ เชื่อมต่อไร้สายแบบ Android Auto มาครบหมดเป็นยุคสมัยที่มันต้องมีแล้วนะปัจจุบัน ส่วนแถว 3 แอร์หลังยังเป็นแบบลูกบิดอยู่นะครับมีปุ่มปรับแรงลม 4 เบอร์ ไม่สามารถปรับความเย็นได้จากตัวเองนะครับ ส่วนเบาะแถวกลางมีที่วางแก้วน้ำและที่พักแขนให้อันนี้เหมือนออปชั่นเก่าที่มีมากับรถอยู่แล้ว ส่วนที่ชาร์จแบตมีทั้งที่ชาร์จแบตแบบ USB-A USB-C ให้ทั้งตอนหน้าและตอนหลังนะพร้อมกับแถว 3 ยังมีที่ชาร์จแบต มือถือให้ที่ผู้โดยสารแถวหลัง นะฮะตามช่องของขอบหน้าต่างแล้วก็ท้ายรถมาให้ครบคัน ส่วนมากจะเน้นเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะผมว่าดูๆกันแล้ว เบาะนั่งเป็นแบบสะท้อนความร้อนนะคือจอดตากแดดมากๆแล้วตัวเบาะจะไม่อมความร้อนเวลาเราเข้าไปในรถแล้วมันจะนั่งไปแล้วไม่ร้อนเหมือนเบาะหนังสมัยก่อน ส่วนการปรับเบาะนะการกับเบาะนั้นก็สามารถปรับได้แบบ5ที่นั่งพร้อมกับวางของแถวหนึ่งนะครับต่อมาการปรับแบบนั่งแค่2ที่นั่งวางของเต็มระบบท้ายรถขนของยาวก็ปรับได้แบบนี้ ส่วนการปรับอีกแบบหนึ่งก็สามารถนั่งได้ทั้งหมด3คนพร้อมกับวางสัมภาระแถวหลัง ส่วนรูปแบบการปรับเบาะต่อไปนะที่เขานำเสนอคือเบาะปรับเบาะแบบแถว2เอนยาวในการจอดพักผ่อนที่ปั๊มน้ำมันหรือคุณจะต้องการนั่งทำงานมือถือนะฮะ ส่วนแถว3นะครับการปรับอีกรูปแบบหนึ่งคือปรับราบหมดเลยนั่งแถว3ไปพวกแคมปิ้งหรือจะเปิดท้ายรถแคมปิ้งดูดาวอะไรเนี่ยแบบนี้ก็ว่ากันไป ส่วนอีกแบบหนึ่งก็เป็นการบรรทุกสัมภาระแบบยาวพับเบาะตรงกลางลงนะสามารถวางยาวไปได้เลยในการสัมภาระขนของการเดินทางและแบบต่อมาก็คือ3ที่นั่งเอาจักรยานเข้าไปนะใครต้องการสายปั่นใส่เข้าไปเลย ส่วนเกียร์เป็นรูปแบบ Eco Dynamic CVT นะได้เปลี่ยนจากเกียร์แบบเดิมเป็น CVT แล้ว ตอนนี้ CVT ก็ทนขึ้นเยอะครับส่วนระบบเบรกก็มี Auto Brake Hold และเบรกมือไฟฟ้ามาให้ยกเลิกแบบมือเบรกมือแบบคันโยกกันไปแล้วนะฮะ ส่วนช่วงล่างหลังนะครับเพิ่มความสูง 225 มิลลิเมตรทำให้ลุยฝ่าอุปสรรคได้ง่ายเขาว่างั้นแต่จริงๆผมว่ามันแค่2เซนกว่าๆเองเนาะ ระบบเข้าโค้งตัวใหม่ครับ AYC นี่ระบบช่วยเบรกกับแบบว่าให้จับเบรกที่ล้อนะแต่ละข้างเวลาเข้าโค้งให้รถมันเสถียรภาพดีขึ้นถุงลมมีแค่2ใบเท่านั้น ก็น้อยไปสำหรับยุคนี้นะครับ ใครว่ามันไหมก็มาแสดงความคิดเห็นท้ายคลิปนะครับว่าระบบความปลอดภัยเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนคานกระแทกประตูมีให้ basic แล้วจริงๆตัวนี้ผมว่าไม่น่านำมาโฆษณาเลยเนาะว่าไหม มันมีให้ทุกรุ่นอยู่แล้วล่ะอันเนี้ย ส่วนด้านหน้าเขาบอกว่าถ้าเกิดมีการชนคนทำให้รับบาดเจ็บน้อยลงนะครับคือฝากระโปรงส่วนหน้าเนี่ยมันจะลดแรงกระแทกละกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบล็อกรถที่ความเร็วอัตโนมัติที่15กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาก็เป็นกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังที่ครับเส้นกะระยะมีให้เป็นอุปกรณ์ basic แล้วจริงๆกล้อง360องศาต้องมานะแต่ว่าคงทำราคาไม่ได้เนาะ ระบบควบคุมการทรงตัวเมื่อรถเกิดการสูญเสียเสถียรภาพนะครับแล้วก็มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีเมื่อผ่านทางลื่น ระบบออกตัวบนทางลาดชัน ถ้าเราเหยียบเบรกไว้ตัวนี้ก็จะคล้ายเราสัก2วิแล้วรถก็จะเคลื่อนตัว อันนี้ก็เป็นระบบมาตรฐานที่รถมันมีมาตั้งหลายๆปีแล้วตัวนี้เนาะระบบ ABS นะครับระบบเบรก มาตรฐาน basic เลย แล้วก็ระบบ EBD กระจายแรงเบรกนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ความ safety มันพื้นๆมากเลย ระบบ เสริมแรงเบรก BA เนี่ยครับระบบ Safe Descent ไม่มีใส่มาใน Xpander Cross เลยนะฮะ ส่วนก็มีระบบไฟหน้าของหน่วงเวลาให้30วิและการ Follow Me Home เข้าบ้านก็เปิดให้แล้วก็ระบบจะตัดไฟอัตโนมัติให้นะครับ ต่อมาก็ยังมีระบบของล็อกอัตโนมัติเมื่อคุณเดินห่างออกจากรถเป็นเวลา30วินาทีรถก็จะล็อกให้ถ้ามีการเปิดล็อกนะครับ ระบบไฟเบรกฉุกเฉินกระพริบ เตือนแจ้งเตือนรถคันหน้าว่ามีการเบรกฉุกเฉินรอบคันหน้าตัวนี้ ต่อมานะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับก็เท่าที่ข้อมูลรับชมกันก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแต่บอกก่อนเลยความปลอดภัยมันพื้นฐานมากๆเลยกับราคานี้ใครชอบยี่ห้อไหนก็ตัดสินใจกันดูนะครับก็ข้อมูลนำมาฝากกันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ